คิว แอนด์ เอ กับแฟนเพจคุยการเงินกับทีคลิปแรกนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในอนาคต เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ ผมเห็นเพื่อนๆ หลายๆ คนนะครับ มีคำถามดีๆ มากมาย ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะตอบในไลฟ์ในช่องคุยการเงินกับทีใน Facebook แต่คราวนี้นะครับ ผมก็ได้โยนไอเดียนะว่าผมคิดหัวเรื่องไม่ออกหรือคิดหัวข้อที่จะคุยกับเพื่อนๆไม่ออกเนี่ย ก็เลยให้เพื่อนๆ หลายๆ คนช่วยเสนอมา แล้วผมก็เห็นนะครับ บางคำถามดีมากเลยนะ แต่ก็ไม่ได้มีเนื้อหามากเพียงพอที่จะทำเป็นคลิปใหญ่ และก็มีบางคำถามที่ดีมากๆครับ ผมก็จะทำเป็นคลิปใหญ่ให้ครับ พอคำถามออกมาเนี่ยก็มีหลากหลายหมวดมากเลยนะ ผมก็เลยรวบรวมหมวดนะครับในคลิปนี้ก็คือแนวโน้มเศรษฐกิจไทยจากคำถามเพื่อนๆนั่นเองครับ ผมอยากจะให้เราคุยกันสบายๆเหมือนตอนที่ผมไลฟ์นะครับ ให้เป็นรูปแบบรายการที่แตกต่างกันไป คำถามแรกผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ จากคุณทองระพีภาสิทธิ์นะครับ อยากรู้ EEC ไทยจะประสบความสำเร็จไหม เพราะ EEC คือความหวังสูงสุดของประเทศไทย ต่างประเทศเขามีโครงการอะไรบ้างที่แข่งกับเราได้ แล้วใครได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไร เงินทุนจะเลือกไปที่ไหน ก็คำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยครับสำหรับผมนะครับ EEC เนี่ยเกิดมาหลายปีแล้วนะประมาณ ห้า ปีแล้ว แล้วก็ถ้าใครนะครับเป็นแฟนเพจผมตั้งแต่ผมทำเพจแรกๆนะ ผมเขียนบทความกับ EEC ไปแล้วว่า ผมไม่เชื่อจริงๆครับว่า EEC จะเกิด แล้ววันนี้ผ่านมา ห้า ปีก็เห็นได้ชัดเลยครับว่า EEC ไม่ได้ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศเท่าไหร่นัก แล้วณปัจจุบันนี้ครับ อย่างที่เพื่อนๆทราบนะว่าเงินทุนนะครับที่เคยลงทุนในประเทศไทยนะครับ ย้ายไปเวียดนามไปอินโดนีเซียกันเยอะ และเวียดนามอินโดนีเซียนะครับก็ยังสามารถดึงดูดเม็ดเงินที่เป็นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงกว่าเราเข้าไปได้อีก นี่แหละคือคำตอบว่าผมเนี่ยคาดการณ์ถูกว่า EEC ของประเทศไทยจะไม่เกิด ถามว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมคนไม่อยากจะมาลงทุนในประเทศไทย ก็อย่างแรกเลยครับ หนึ่งคือเรามีสังคมคนแก่นะครับ และเรากำลังเข้าสู่สังคมคนแก่แบบสุดยอด นั่นแปลว่าตัวขนาดเศรษฐกิจในประเทศไทย โดยเฉพาะการบริโภคภายในมีแนวโน้มจะลดลงเรื่อยๆ เม็ดเงินในการบริโภคจะลดลงเรื่อยๆ แม้ไทยจะมีทำเลที่ดีนะครับ เป็นศูนย์กลางของอาเซียนอยู่ตรงกลางเลยนะ แต่ถ้าบริษัทนะครับคำนวณเสร็จแล้วว่าการเปิดโรงงานที่เวียดนามที่อินโดนีเซียเนี่ยที่เป็นตลาดใหม่ ที่เป็นกำลังการบริโภคที่ดีกว่า หรือมีแรงงานที่ดีกว่า เขาจะได้ประโยชน์สูงสุดมากกว่า อันนี้แหละครับก็คือปัจจัยหนึ่งนะที่โรงงานต่างๆตัดสินใจเลือกลงทุน และปัจจุบันนะครับก็จะรวมไปเรื่องถึงความเสี่ยงของสงครามการค้า แล้วก็ความเสี่ยงของการระบาดของโรคเข้าไปด้วย อย่างที่บอกแหละครับณตอนนั้นนะครับที่ EEC ประกาศมาตอนแรกนะว่าเราเนี่ยอยากจะดึงดูดนะ ผมให้ข้อคิดเห็นนะครับว่า EEC จะไม่เกิดเพราะหนึ่งเลยนะครับ เราไม่มีวัตถุดิบอะไรที่จำเป็นที่ เขาจะต้องมาพึ่งพาในประเทศไทย เพราะอุตสาหกรรมที่ EEC ดึงดูดนะครับ robotic เอ ไอ Biotech เป็นอุตสาหกรรมที่เรียกว่าชั้นสูงทั้งนั้น รวมถึงการบินด้วยนะครับ มีประมาณ เจ็ดถึงแปด อุตสาหกรรมนะ แต่ผมรู้สึกว่าเราไม่ได้เด่นเลยอะวัตถุดิบของเราก็ไม่อยู่ตรงนี้ สอง นะครับ คุณภาพแรงงานของเราก็ไม่ได้ดีมากพอที่จะรองรับอุตสาหกรรมเหล่านี้ แปลว่าต่างชาติเข้ามาตั้งโรงงานตั้งฐานในการผลิต เขาต้องเอาคนเข้ามาต้นทุนในการจ้างคนที่ไม่ใช่คนท้องถิ่นเนี่ยก็จะสูงมากขึ้นไปอีกถูกไหมครับ ก็ให้เหมือนกับชดเชยนะ เราดึงคุณมาจากประเทศเพื่อนบ้านจากประเทศของคุณนะ เราก็ต้องให้ส่วนชดเชยคุณ ต่อมานะครับ ขนาดตลาดของประเทศไทยในอุตสาหกรรมเหล่านี้ไม่ได้ใหญ่ครับ ถึงแม้หลายคนบอกว่าเรามี บี โอ ไอ นะ เราให้สิทธิพิเศษทางด้านภาษีนะ ประเทศอื่นก็ให้ได้ครับ ข้อต่อมานะครับ เวลาเราทำอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งก็เถอะ ณ ปัจจุบันนะครับ เทคโนโลยีซับซ้อนมาก การผลิตเครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งนะครับ ต้องใช้องค์ประกอบหลายอย่างมาก ตัวประเทศไทยเองต้องการดึงอุตสาหกรรมแบบใหม่ แต่ตัวเราเองนะครับ ก็ยังไม่มีเขาเรียกว่า supply chain นะครับ ที่ผลิตอุปกรณ์ ผลิตวัตถุดิบ ผลิตชิ้นส่วนต่างๆ ให้อุตสาหกรรมเหล่านั้นเลย และแปลว่าอย่างนี้เขามาเขาก็ต้องมาเริ่มวางใหม่ ต้องดึงเข้ามาใหม่หมดเลย ซึ่งไม่ต่างกับประเทศอื่นเลยครับ ที่เขาไม่มีเหมือนกัน ลดภาษีได้เหมือนกัน ให้สิทธิพิเศษบางอย่างได้เหมือนกัน เราจึงไม่ใช่ตัวเลือกแรก ๆ อีกแล้วครับ แล้วอย่างที่บอกครับว่าทุนจะเลือกไปที่ไหน ทุนจะเลือกไปที่ที่เป็นตลาด ที่จะมีแรงงานที่มีคุณภาพสามารถทำงานให้เขาได้ ต้นทุนถูก ความเสี่ยงในการประกอบอุตสาหกรรมต่ำ ที่ที่มีคลัสเตอร์ของอุตสาหกรรมครับ ชิ้นส่วนในการผลิตอยู่ครบ สามารถผลิตแล้วจบส่งขายได้เลย ที่ที่เป็นตลาดก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันครับ มีอีกหลากหลายปัจจัยที่เงินทุนจะไปลงทุนนะครับ เราก็ต้องดูในแต่ละอุตสาหกรรมด้วยนะว่าอุตสาหกรรมนั้นต้องการอะไรเป็นพิเศษครับคำถามต่อมานะครับ คุณชาตรีจันคำมานะครับ วิกฤตอาเซียนถ้าอินเดียดึงโรงงานไปหมด อันนี้ก็ดูว่าจะเกินจริงโอเวอร์เกินจริงไปไปนิดนึงนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าตัวอินเดียเองเนี่ยไม่สามารถดึงโรงงานหรือดึงอุตสาหกรรมไปทั้งหมดได้นะครับ เราลองนึกถึงนะ จีนนะครับได้ชื่อว่าเป็นโรงงานของโลกอันดับหนึ่งนะครับ แต่จีนก็ไม่สามารถผลิตทุกอย่างได้ ก็ยังคงต้องลงทุนในเวียดนาม อินเดีย อินโดนีเซียแตกต่างกันไป แต่ละประเทศแต่ละภูมิภาคก็จะมีปัจจัยที่เอื้อที่เหมาะสมแต่ละอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่เหมือนกัน ดังนั้นนะครับ อินเดียก็เหมือนกันครับ ที่ตอนนี้ผมได้ทำคลิปไปแล้วว่าเขามีการดึงเรื่องของผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ดึงในเรื่องผู้ประกอบการโรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนสมาร์ทโฟนต่างๆ เข้าไปตั้งโรงงาน และแย่งจากเวียดนามไปด้วย แต่คำถามนี้น่าสนใจมากครับว่า จริงๆแล้วต่อให้อินเดียเนี่ยไม่ได้ดึงไปหมดนะ แต่อินเดียนะครับสามารถแย่งทุนแย่งงานจากประเทศเวียดนามและอินโดนีเซียไปได้ ประเทศไทยอย่างเราเนี่ยเดือดร้อนแน่นอนครับ เพราะเราบอกแล้วว่าเมื่อก่อนเราเคยเป็นประเทศแรกๆที่บริษัทต่างชาติเลือกที่จะเข้ามาลงทุนสร้างฐานการผลิต แล้วขายไปให้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยพม่าลาว แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว เราไม่สามารถดึงดูดทุนได้แล้ว ประเทศที่สามารถดึงดูดทุนในอาเซียนนี้ได้ก็คือเวียดนามกับอินโดนีเซีย กลายเป็นว่าถ้าสองประเทศนี้นะครับโดนอินเดียแย่งเม็ดเงินแย่งงานไป เขาก็ต้องสู้คืนถูกไหมครับ และบางอย่างนะเขาอาจจะให้สิทธิทางภาษีเพิ่มมากขึ้น ดีขึ้น อาจจะทำให้เกิดการย้ายฐานการผลิตจากในไทยไปเวียดนามอีก หรือบางประเทศนะครับคิดว่าเอออาจจะมาประเทศไทยนะ อุ๊ยเวียดนามยังว่าง เวียดนามให้สิทธิ อินโดนีเซียให้สิทธิทางประโยชน์มากกว่า แรงงานอายุน้อยกว่า โอกาสมากกว่า แทนที่อุตสาหกรรมเหล่านั้นจะมาลงทุนในประเทศไทยนะครับ อาจจะไปลงทุนในเวียดนาม ในอินโดนีเซียแทน อันดับในการเลือกที่จะเข้ามาลงทุนของไทยก็จะตกลงไปอีก เงินที่จะตกลงมาสู่อุตสาหกรรมหรือประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะน้อยลงไปอีกได้นะครับ อันนี้น่ากลัวจริงๆนะ แล้วบอกเลยครับว่าประเทศในอาเซียนอย่างที่คุณชาตรีบอกเลยครับ ประเทศในแถบอาเซียนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเป็นประเทศที่มีรายได้จากการส่งออกเป็นสัดส่วนที่สูง ดังนั้นถ้าไม่มีคนเข้ามาลงทุน ไม่มีคนเข้ามาตั้งโรงงาน อันนี้ผมว่าวิกฤตแน่นอนครับ ถ้าประเทศต่างๆ เพื่อนบ้านเราในอาเซียนจนลง ประเทศไทยก็จะจนลงด้วย เพราะเราก็ค้าขายชายแดนระหว่างกันเองอยู่ไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับ คำถามต่อมานะครับ คุณวีรวัฒน์พันเมืองนะครับ ประเทศไทยอยู่ตรงไหนครับ หลังโควิด ระหว่างพืชผลทางการเกษตร กับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีคำถามนี้ก็เป็นคำถามอีกคำถามหนึ่งที่ดีมากเลยครับ ที่จะบ่งบอกได้เลยนะว่า แนวโน้มของประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ผมเชื่อว่าเราจะติดอยู่ตรงกลางครับ เราพูดกันหลายทีแล้วว่าอย่าส่งออกสินค้าเกษตรไปแบบตรงๆเลยนะ อย่าส่งออกข้าว อย่าส่งออกผลไม้แบบตรงๆเลย ต้องแปรรูปก่อน สร้างมูลค่าสร้างแบรนด์ขึ้นมาก่อน อันนี้เราพูดมาหลายปีแล้วครับ แต่ก็เห็นนะครับว่ามีบางบริษัททำสำเร็จก็ร่ำรวยไป และเรื่องของบริษัทเทคโนโลยีนะครับ ประเทศไทยก็มุ่งเน้นโดยเฉพาะ EEC เนี่ยเห็นมาหลายปีแล้ว แต่อย่างที่เพื่อนๆทราบกันแล้วครับว่าตัวเราเองไม่มีองค์ความรู้ ไม่มีนวัตกรรมของตัวเอง เราต้องยอมรับว่าเรายังสร้างเทคโนโลยี สร้างสินค้าบางอย่าง ยังแข่งขันกับคนอื่นไม่ได้ ทั้งด้านความรู้แล้วก็นวัตกรรมด้วยครับ สิ่งที่เราได้มาตลอดก็คือการถ่ายทอดเทคโนโลยี ผ่านทางบริษัทต่างๆ ที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทย ดังนั้นผมเชื่อว่าต่อให้เป็นหลังโควิดไปนะครับ ถ้าเรายังไม่มีการปฏิรูปการศึกษา ไม่มีการใช้ข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ จะทำให้เราติดอยู่ที่เดิมครับ ก็คือเหมือนกับแปรรูปสินค้าเกษตรได้นะ รับการท่องเที่ยวไป แต่เราจะไปบริษัทเทคโนโลยีจ๋าๆก็เป็นไปไม่ได้ แต่มีเทคโนโลยีบางอย่าง อย่างเช่นเราเห็นแล้วว่าปัจจุบันนะครับ มีการให้บริการ Cloud Computing ที่เป็นบริษัทจดทะเบียนในประเทศไทย หลายๆเจ้าก็เริ่มเห็นแล้ว เทคโนโลยีต่างๆ เราก็สามารถเป็นเจ้าของหรือประเทศไทยเนี่ยมีการลงทุนเข้ามาแล้ว แต่อย่างที่บอกครับว่าก็ยังเป็นเทคโนโลยีพื้นฐานแล้วก็รับมาจากต่างชาติอยู่ดี ดังนั้นการที่เราเติบโตไปในทางเทคโนโลยีผมว่าเป็นไปได้ยากครับ ถ้าเราไม่มีองค์ความรู้พื้นฐานของเราเองครับ คำถามต่อมานะครับ คุณแบมินี่นะครับ อยากรู้ว่าช่วงโควิดธุรกิจในไทยต่างพากันรัดเข็มขัดกันหมด อีกนานไหมกว่าเราจะคลายล็อกนี้ได้ ถ้าคลายล็อกนี้ได้แล้วจะพบกับปัญหาอะไรบ้าง รวมถึงเงินจะเฟ้อไหม หนักขนาดไหน เราควรปรับตัวไปลงทุนอะไรไว้บ้าง เพื่อศึกษาข้อมูลต่อและเตรียมตัวไว้ครับ โอ้คำถามนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่ดีมากนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยคือเราจะคลายล็อกนี้ได้อย่างไร ถ้าทำให้เศรษฐกิจเริ่มกลับมาดี ก็อย่างที่บอกแหละครับว่ารายได้หลักๆของประเทศไทยนะครับมาจากต่างประเทศ ในรูปของการส่งออก และในรูปของการท่องเที่ยว ดังนั้นนะครับ ถ้าทั่วโลกยังมีการระบาดเช่นนี้อยู่ ยังควบคุมไม่ได้ เศรษฐกิจต่างประเทศยังไม่ดีนะครับ เราก็หวังได้ยากเหลือเกินว่าเขาจะมีเงินซื้อของเรา ต่างชาติจะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศเรา อาจจะมีไหม มีครับ คนที่มีเงินระดับโลกยังมี และอยากมาเที่ยวประเทศไทยแล้ว แต่เราจะหวังนักท่องเที่ยว สามสิบถึงสี่สิบ ล้านคนที่กลับมาอย่างรวดเร็ว คงจะเป็นไปได้ยาก แล้วการรัดเข็มขัดของอุตสาหกรรมต่างๆ บริษัทต่างๆ ในปัจจุบันจะส่งผลให้เกิดการจ้างงานที่ลดลง เม็ดเงินที่เคยเป็นรายจ่ายนะครับของบริษัทหนึ่งอย่างเช่น บริษัท A เนี่ยทำโฆษณาบอกโอ๊ยต้องตัดงบแล้ว รายจ่ายโฆษณานั้นคือรายได้ของอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ดังนั้นนั่นแปลว่าหลายๆอุตสาหกรรมจะมีขนาดลดลงจากการตัดลดงบประมาณ คนที่ตกงานจะทำให้มีกำลังซื้อลดลง อุตสาหกรรมหลายๆอย่างของประเทศไทยนะครับ จะเรียกได้ว่าซึมๆซบๆแบบนี้ไปอีก สามถึงสี่ ปีนะ ในความคิดผมเป็นอย่างน้อย ขอให้เพื่อนๆอดทนกันนะครับ แล้วถามว่าแล้วณตอนเนี้ย จะเกิดเงินเฟ้อไหม ผมยังมองไม่เห็นนะ เพราะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับ ส่วนใหญ่เนี่ยการเกิดเงินเฟ้อได้ก็จะลำบากมาก แต่นะครับเงินเฟ้อมีโอกาสเกิดไหมต้องบอกว่ามี ถ้าประเทศไทยมีความอ่อนแอทางด้านเสถียรภาพทางด้านการเมืองการปกครอง หรือระบบการเงินของประเทศไทยทำให้ค่าเงินเสื่อมค่า เหมือนกับค่าเงินนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด บาทถูกไหมครับ อ่อนค่าไป สี่ถึงห้าสิบ บาทเนี่ย เราอาจจะเห็นเงินเฟ้อได้สำหรับสินค้าที่เราต้องนำเข้าเข้ามานั่นเอง แต่สำหรับผมนะครับ ในปีนี้ผมยังเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยยังเข้มแข็งยังแข็งแรงอยู่ ก็จะสื่อไปถึงว่าแล้วอย่างนี้เราจะเตรียมตัวอย่างไร จะลงทุนอะไรดี ผมกล้าพูดเลยครับว่าณตอนนี้นะครับมันเหมือนกับหมอกควันๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย หลายๆคนยังมองไม่ออกนะครับผมก็มองไม่ออกจริงๆครับผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะว่าให้เพื่อนๆทุกคนนะครับติดตามสถานการณ์ติดตามข่าวและค่อยๆปรับเปลี่ยนพอร์ตกลยุทธ์การลงทุนไปเรื่อยๆตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับเพราะตอนนี้ไม่กล้าคาดการณ์อะไรจริงๆครับคาดการณ์ได้ยากมากๆแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะว่า ถ้าเราไม่รู้จะทำอะไรก็อยู่เฉยๆกอดเงินสดไว้เลยครับดีกว่าที่เราจะลงทุนโดยไม่มีความรู้จะทำให้เราเสียเงินได้อย่างมหาศาลเลยครับคำถามต่อมานะครับคุณเมธาวิทย์เขมาวัฒนกุลนะครับถ้าเกิดสงครามต้องเตรียมตัวอย่างไรโอ้โหคำถามนี้ผมถือว่าเป็นคำถามที่ผมไม่อยากให้เกิดแต่ว่ามีโอกาสแล้วล่ะเริ่มมีข่าวการยิงขีปนาวุธแล้วล่ะอาจจะเป็นการเริ่มเริ่มเหมือนกันแล้วก็มีข่าวว่ารัฐบาลจีนเนี่ยสั่งให้ทหารเนี่ยเขียนพินัยกรรมเขียนคำสั่งเสียแล้วนะซึ่งผมก็ยังไม่ทราบจริงนะว่าข่าวเนี่ยเป็นข่าวจริงหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้เราได้รับข่าวอะไรเราต้องมาประมวลแล้วว่าจริงหรือปลอมควรจะต้องเลยนะครับเพราะทุกวันเนี่ยโอ้โหข่าวปลอมเยอะแยะมากแต่ความเสี่ยงสงครามนะตอนนี้ไม่ใช่ศูนย์แล้วถ้าถามก่อนว่าถ้าเกิดสงครามจะเตรียมตัวอย่างไรผมขอแบ่งเป็นสองเรื่องนะหนึ่งถ้าประเทศเราเกิดสงครามเหมือนกับมีทหารอเมริกาทหารจีนเข้ามาในประเทศไทยนะถ้าเป็นผมนะว่าจะเกิดภาพนั้นแน่ๆนะผมบอกเลยนะครับว่าผมจะพยายามพาครอบครัวของผมไปอยู่ต่างประเทศครับผมรู้สึกว่าการที่อยู่ในพื้นที่ที่มีสงครามเนี่ยอันตรายมากถ้าอันนั้นนะผมรู้สึกว่ายังไงก็เกิดในประเทศเราแน่นอนอย่าว่าผมเลยนะผมก็รักครอบครัวของผมนะครับก็หาทางนะครับหนีไปอยู่ในที่ที่ไม่มีสงครามเลยครับแต่ถ้าสงครามเกิดรอบบ้านเราแต่ไม่มีทหารไม่มีการโจมตีในประเทศไทยเลยนะครับก็ต้องยอมรับครับว่าการค้าโลกข้าวยากหมากแพงจะเกิดขึ้นสินทรัพย์บางอย่างอย่างเช่นทองคำอาจจะขึ้นมีแนวโน้มนะครับจากในอดีตแต่ว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรรุนแรงมากขึ้นเกิดการขาดสภาพคล่องทางด้านการเงินทองคำอาจจะลงก็ได้นะแล้วอย่างแน่นอนครับสินค้าบางอย่างนำเข้าไม่ได้ก็จะเกิดข้าวยากหมากแพงขึ้นบางทีเนี่ยเรามีเงินเราก็ซื้อของไม่ได้เพราะสินค้าไม่มีให้ซื้ออาจจะเกิดเงินเฟ้อขึ้นก็ได้นะครับแล้วอย่างที่บอกเศรษฐกิจเนี่ยต่อให้ไม่เกิดสงครามในบ้านเราแต่ถ้าเกิดรอบๆบ้านเรานะครับเศรษฐกิจไทยก็จะแย่ลงด้วยเพราะแต่ละคนก็ไม่รู้ว่าจะกระทบกับเราไหมวันไหนเนี่ยเขาทะเลาะกันรอบๆบ้านเราเนี่ยจะเข้ามาสู่ประเทศไทยไหมเมื่อความไม่แน่นอนเกิดขึ้นธุรกิจคนทั่วไปจะเก็บกระแสเงินสดครับจะกดดันเศรษฐกิจให้แย่ไปกว่านี้อีกนี่แหละครับคือคำถามที่ผมเลือกมานะครับแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ฟังคลิปนี้จนจบสำหรับแฟนพันธุ์แท้นะครับที่ดูคลิปนี้จนถึงตอนสุดท้ายนะครับผมบอกใบ้ให้นิดนึงนะครับว่ารบกวนให้ช่วยไปตามเพจนะครับคุยกันกับทีใน Facebook นะครับเดี๋ยวผมจะมีประกาศแจกรางวัลแฟนมีตติ้งมากินกาแฟกันนะครับสำหรับผู้โชคดีส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับผมขออนุญาตแจ้งรายละเอียดนะครับในวันพฤหัสที่สี่กันยายนนะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขกับการลงทุนนะครับถ้าเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้นะครับช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับที่ YouTube คุยการเงินกับทีนะครับแล้วก็ Facebook คุยการเงินกับทีถ้าเพื่อนๆคนไหนจะจะคุยกับผมจะจะปรึกษาแอดมาเลยครับที่ ไลน์ แอท ที มันนี่ ผมยินดีจะคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะ และตัวผมเองนะครับก็มีกลุ่มปิดนะครับที่ชื่อ Learn and Earn นะครับทุกวันอังคารสามทุ่มนะครับผมกับคุณคิม Poverty Life นะครับก็จะมาไลฟ์สดสรุปเรื่องราวการลงทุนเศรษฐกิจรอบโลกนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ขอเชิญนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ